ตามทฤษฎีหรือไม่ มันใช่แก่นเนื้อหาสำคัญของเรื่องนั้นๆหรือเปล่า นะคะ ต้องส่งเล่มรายงานให้อาจารย์ดูก่อนนะ ถ้าอาจารย์บอกว่าโอเคผ่านอ่ะหนูไปทำเป็นสื่อได้เลย สื่อในที่นี้ที่ครูเขียนเอาไว้ให้ในคู่มือนะ ถ้าเรากลับเข้าไปอ่านนะคะครูบอกว่าให้นักศึกษาทำเป็นในลักษณะของอินโฟกราฟิก โดยใช้ PowerPoint ก็ได้หรือใช้ Canva ก็ได้ มันจะใช้ได้2อย่าง ถูกไหมนักศึกษาเคยเข้าไปใช้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเราคุยกันแล้วบางส่วนเนาะมันง่ายมาก ไปเลือก Canva เลือกตรงโปสเตอร์ถูกไหมไปเลือกตรงโปสเตอร์ แล้วก็เอาข้อความไปวาง เอารูปไปวาง ขาดไม่ได้เลยคือรูปภาพ นักศึกษาต้องหารูปที่สื่อกับเรื่องราวเนี่ย ให้ได้เหมาะสมที่สุดอะสมมุติว่านักศึกษาอาจจะเป็นแบบเป็นรูปนิ่วในถุงน้ำดีเอาไปโชว์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเคสเนี้ยจะทำ LC การทำ LC เนี่ยว่าทำยังไงเครื่องมือในการทำ LC เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง รูปภาพเนี่ยนักศึกษาใช้ได้ง่ายมากในอินเทอร์เน็ต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเขียนที่มาแล้วก็อ้างอิงจากอินเทอร์เน็ตที่เราเอามาด้วยนะคะ แล้วก็เอกสารประกอบเนี่ย เอกสารประกอบเอกสารอ้างอิงเนี่ย เราก็ต้องเอามาดึงเอามาให้ถูกต้อง เช่น เราเอามาจากบทความเราจะเขียนในเอกสารอ้างอิงยังไงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ถูกผิดไม่เป็นไรนะ แต่หมายถึงว่าเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูแลอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไปเอามาจากแบบ เว็บไซต์ของ เว็บไซต์อย่างเช่นอะไรอะ ข้าวหงทองอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดถึงเรื่องโรคอะซึ่งมันจะไม่เกี่ยว มันจะไม่ใช่ มันจะไม่สามารถนำมาเป็นเอกสารทางวิชาการได้นำมาอ้างอิงทางวิชาการได้เนาะเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเลือกสื่อ ที่มันถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมแล้วก็เป็นทางการ นะคะ อย่าไปลอกมานะคะ สื่อในที่นี้มันจะมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นซอซอซอหรืออะไรก็ตามที แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยสื่อเขาจะเป็นเรื่องของการส่งเสริม แล้วก็การป้องกัน นะคะ แต่อันเนี้ย เราโฟกัสไปในเรื่องการให้ความรู้คนไข้เราให้ความรู้ผู้ป่วยนะคะ ในกลุ่มนั้นๆที่เราต้องการที่จะให้ความรู้ เช่น สื่อนี้เราอาจจะไปใช้ตอนที่เราขึ้นฝึกก็ได้ ขึ้นฝึกในวิชาการพยาบาล การพยาบาลพื้นฐาน ปฏิบัติการพยาบาลพื้นฐาน ในกรณีที่คนไข้จะกลับบ้านเนี้ยเราต้องให้ความรู้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวก่อนที่ผู้ป่วยจะกลับบ้าน ในโรคนั้นๆ นะคะ ในโรคที่ผู้ป่วยเป็น นะคะครูคาดหวังว่ามันจะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ทั้งในวิชาการพยาบาลปฏิบัติการพยาบาลพื้นฐาน และปฏิบัติการพยาบาลผู้ใหญ่หนึ่งที่นักศึกษาจะต้องขึ้นฝึกต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ตั้งใจทำให้ดีนะคะ แล้วก็งานชิ้นที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ รายงานเนาะการทำรายงานการวิเคราะห์เคสกรณีศึกษานะคะซึ่งทุกคนจะได้เคสกรณีศึกษายกเว้นกลุ่มสุดท้ายครูยังไม่ได้สร้างเคสให้นะคะครูน่าจะเอาเป็นในระบบภูมิคุ้มกันนี่แหละโรคใดโรคหนึ่ง นะคะเนื่องจากว่า คือเคสมันไม่ได้ซับซ้อนหรอกแต่ว่าเนื้อหาที่เหมาะสมมันยังไม่มีนะคะเดี๋ยวครูให้นักศึกษาอีกครั้งหนึ่งสำหรับกลุ่มครูนะไม่ได้ซีเรียสนะคะไม่ได้มีปัญหาเดี๋ยวครูจัดการตรงนี้ให้นะคะ แต่สำหรับกลุ่มอื่นๆมีเคสอยู่ละนะคะ แล้ววิธีการทำยังไงนะคะก็คืออ่านแล้วก็ศึกษาวิเคราะห์เคสนะคะเดี๋ยวครูจะโพสต์ตัวเล่มรายงาน ของเคสการวิเคราะห์เคสกรณีศึกษาเนี่ยให้ใน Classroom นะคะให้นักศึกษาเอาตาม format เล่มรายงานตรงนั้นนะคะเนื่องจากมันสอดคล้องกับตัวแบบประเมินคะแนนที่ครูสร้างขึ้นมานะคะเสร็จแล้ว นักศึกษาก็ปรึกษาอาจารย์เป็นระยะระยะ นะคะปรึกษาอาจารย์เป็นระยะระยะว่า ถึงความก้าวหน้าของงานของเรานะว่าถึงไหนแล้ว นะคะทีเนี้ยมันจะมีวันอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องเรียนคือวันที่12วันที่12ธันวา นะคะวันที่12ธันวาเนี่ยจะเป็นการเรียนออนไลน์และซึ่งเราก็จะโดนวันหยุด2วันคือวันที่5และวันที่12เนาะนะคะทีนี้ตอนเย็นอาจจะเป็นช่วงเย็นๆครูอาจจะขอนัด ดูความก้าวหน้าของงานทั้ง2ชิ้นเนี่ยในครั้งที่1นะคะนั่นหมายความว่าทุกคนต้องเตรียมข้อมูลที่จะมานำเสนอว่า ตัวเองทำงานเนี่ยถึงไหนแล้วนะคะในแต่ละกลุ่ม นะในแต่ละกลุ่ม นะคะเช่น กลุ่มสมมุติว่ากลุ่มของอาจารย์จริยานะคะกลุ่มนี้ไวมากเลยนักศึกษาอาจจะแบบได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างละ ได้สื่อการให้ความรู้เนี่ยเป็นแคนวาเป็นโปสเตอร์มาเลยนักศึกษาก็เอามานำเสนอเพื่อนในวันนั้นเลยครูให้เวลานำเสนอคนละไม่เกิน5นาที นะคะ ทั้งงานกลุ่มแล้วก็งานเดี่ยวนะคะ งานกลุ่มนักศึกษาอาจจะส่งตัวแทนพูดก็ได้ว่าตอนนี้กำลังศึกษาเคสตอนนี้กำลังหาเอกสารประกอบการสอนกำลังหาเอกสารประกอบเพื่อที่จะทำเคสแล้วก็แบ่งงานกันทำยังไงนักศึกษาอาจจะนำเสนอในลักษณะแบบนี้นะใครได้รับผิดชอบหัวข้ออะไรใน การทำรายงานวิเคราะห์เคสกรณีศึกษา นะคะแล้ว งานจะเสร็จ คาดว่างานกลุ่มของเราเนี่ย จะเสร็จสิ้นประมาณเมื่อไหร่ นะคะ เนาะอันนี้คือวันที่12ที่เราจะมานำเสนอความก้าวหน้าในงานกันนะคะสำหรับงานเดี่ยวนะคะนักศึกษาก็ทำเป็น PowerPoint มาเลยก็ได้ว่าหนูเอาเรื่องอะไรนะคะหนูเลือกเรื่องอะไรหัวข้อที่หนูสนใจคือเรื่องอะไร แล้วเนื้อหาหนูเนี่ยจะประมาณนี้ประมาณนี้อ้างอิงหนูเอามาจากไหนตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์เพื่อที่จะนำไปสร้างเป็น อินโฟกราฟิกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งก็น่าจะได้ประมาณนี้ นักศึกษาก็น่าจะได้ชื่อเรื่องที่นักศึกษาอยากทำน่าจะได้เนื้อหาบางส่วน นะคะที่จะเอาไปลงในอินโฟกราฟิก แล้วก็อาจจะได้บางกลุ่มอาจจะได้ส่ง paper ส่งรายงานให้อาจารย์ที่ปรึกษาไปบ้างแล้ว แล้วก็รอ comment จากอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักศึกษาก็จะได้ส่วนนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้เห็นนะว่าภาพในการทำงานของแต่ละกลุ่มเนี่ยก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้องมีงานมานำเสนอในวันที่ 12 ธันวา นะคะ เราอย่าปล่อยเอ้อระเหยลอยชายคุณรู้ว่าทุกคนงานเยอะ งานเยอะแล้วก็แน่นมากในแต่ละรายวิชานะคะ แต่ว่าพยายามเจียดเวลาในการทำงานให้ได้นะอย่าทิ้งไปทุกๆวิชาแล้ว มาเร่งตอนช่วงท้ายๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำงานไม่ทันนะคะครูไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นครูก็จะพยายามที่จะช่วยนักศึกษาเป็นระยะระยะ เช่น สมมุติว่า เนื้อหามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ ในกลุ่มอื่นๆก็เหมือนกัน ครูก็คือสามารถช่วยดูได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มของครูเองเนาะเนื่องจากว่าครูเป็นผู้รับผิดชอบรายวิชา เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือ ครูสามารถที่จะเติมให้ได้ทุกคน ครูก็จะได้เห็นจากข้อมูลที่นักศึกษานำเสนอเนี่ยแหละว่านักศึกษาขาดตรงส่วนไหนบ้างนะคะ แล้วครูก็เติมให้เติมให้ในแต่ละคน เนาะเอาแบบนี้แล้วกันเนาะนะคะ มันจะได้ไม่หลุด มันจะได้ไม่หลุดเส้นทางเดินของเราที่แบบเราต้องสิ้นสุดรายวิชาเมื่อก่อน เมื่อวันที่26 26 ธันวาเราต้องสิ้นสุดรายวิชาเนาะแล้วก็วันที่2ถึงวันที่8เนี่ยเราจะเป็นสอบปลายภาคตามปฏิทินของมหาวิทยาลัยถูกไหมคะนะคะเนาะอ่ะ ก็จะคร่าวๆจะประมาณนี้นะคะเนาะอ่ะทีนี้มาเรามาดูเรื่องของเราต่อนะคะ หากใครสงสัยก็ถามมาได้เป็นระยะระยะนะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็เข้าพบได้เลย เนื่องจากว่านักศึกษาต้องนำเสนอวันที่ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ต้องเริ่มไปพบได้แล้ว นะคะ อย่างเช่น กลุ่มอาจารย์จริยา เพื่อนอาจจะเลือกเป็นUTI คนหนึ่ง cystitis คนหนึ่ง end stage renal disease คนหนึ่งอะไรพวกนี้ค่ะ นะคะ ที่ไม่ซ้ำกัน พยายามเลือกโรคที่ไม่ซ้ำกัน นะคะเนาะอ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องของเราต่อเรื่องของ immune นะคะ ระบบ immune ในร่างกาย เนาะอ่ะ immune เนี่ยมันจะพูดถึงอะไรบ้าง อ่ะถ้านักศึกษาดู ในวิดีโอเนาะนะคะ ดูในวิดีโอเนี่ย ตอนที่หนึ่งเนี่ยเขากล่าวถึงอะไรบ้าง ตอนที่หนึ่งเขากล่าวถึง เนื้อหา ประมาณไหนบ้าง